ครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ พี่น้อง ชาวไก่ชนนะครับ วันนี้นะครับพามาชมพ่อไก่นะครับนี่ฮะก็เหมือนเดิมนะครับ เจ้าทองคูณนะครับ ตอนนี้ถ่ายขนอย่างหนักเลยครับ นี่ฮะก็คือโอ้โหหางก็เหลืออยู่สามเส้น นับได้เลยนะครับ เนี่ยไก่ พ่อพันธุ์หลักนะครับอ่าก็ กินดินสีแดงอ่ะนะฮะ เนี่ยฮะมันก็จะเอาไปนะครับ สภาพร่างกายก็ เนื้อหนัง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ถ่ายขนใหญ่นะครับ นะฮะส่วนแม่นี้นะครับ โอ้โหแม่นี้ พอดี ลูกค้านะครับ เอามาฝากผสมนะครับเนี่ยพามาชมเลยนะครับ นี่เป็นแม่ไก่ฝากผสมของลูกค้านะครับเนี่ย ไม่รู้สายอะไรน่าจะเป็นเยียนะครับ นะครับนี่ฮะเป็นออกเยียเลยนะครับนี่ฮะเอามาฝากส่งมาฝากผสมนะครับนี่ฮะ ก็สวยเลยครับนะครับ จะเอาเข้ากับเจ้าทองคูณนะครับ นะฮะก็ เดี๋ยวก็จะได้เวลาผสมแล้วนะครับ อีกไม่นานนะครับ เพราะว่าจะผสมรอบละสองวันหนึ่งครั้งนะครับ นะฮะส่วนพวกนี้ก็กำลังจะขึ้นใหม่นะครับ ตัวนี้ก็มีปัญหาที่ปากนะครับ ผมก็ปล่อยไว้เลยนะครับให้มันแข็งแรงนะครับ นะครับ ตัวนี้ก็กำลังสวยนะครับ เป็นเยียด้วยนะครับนี่ฮะ เป็นขนสั้นๆ เป็นเยียนะครับ นะครับปากออกแน่นอนนะครับ อันนี้แม่ฝากผสมของลูกค้านะครับ ฝากไว้นะครับ จะเอามาผสมกับเจ้าทองคูณนะครับนี่ฮะทองคูณ นะครับ ทองคูณก็อายุเยอะแล้วนะครับ ก็สองขวบแล้วไปสองปีแล้ว นะครับ เข้าสองปีแล้วนะครับเนี่ย สองปีเรียบร้อยนะครับ นะครับ ไม่ได้เอาไปชนนะครับ เพราะว่านี่ฮะอุบัติเหตุตอนตอนนั้นก็คือ บวมนะครับกว่า กว่าจะหายนะครับนี่ฮะก้อยแบบ นะฮะตรงก้อยนะครับ หลุดใหญ่เลยนะครับนะฮะ ตรงนิ้วก้อยเล็บไม่มีเลยนะครับ แล้วก็บวมด้วยครับ ตอนนั้นเป็นหนองนะครับ ก็เลย รักษากว่าจะหายนะครับ ก็ กลายเป็นพ่อพันธุ์ยืนหนึ่งไปเลยนะครับ ตอนนี้เพราะว่าส่งลูก ส่งลูกกระดูกใหญ่มากนะครับ มีลูกค้าเอาแม่มาฝากผสมแม่เล็กๆ แต่พอผสมกับเจ้าตัวนี้ออกไปกระดูกใหญ่มากนะครับ เขาก็เลย ก็ ชอบนะครับศิริละนะครับ การชนเขาก็จะเป็นเหลี่ยมลีลานะครับ แถมมีแข้งหน้า นะครับ แผลก็จะใต้ใต้ใต้คออย่างเงี้ย แผลกระดงกระเดือกเนี่ยครับไหลขึ้นหูนะครับเนี่ยหน้าตา พี่ทองคูณโอเคครับ ทองคูณเหรอ ทองคูณเป็นสายเจ้าทองเอกนะครับ อ่า ทองคูณเป็นสายเจ้าทองเอกนะครับ ทองเอกก็วนกลับไปเป็นบิ๊กจับอีกเหมือนเดิมนะครับ ก็วนๆอยู่เนี่ยครับนี่ฮะก็พวกนี้นะฮะแต่ตัวนี้ติดเทาติดดำเทพลีลาด้วยนะครับ ก็เลย ไปอย่างนี้นะครับ ติดดำเทพลีลานะครับ เทาสามหมื่นห้าอ่า ประมาณนี้นะฮะ นะฮะ ดูก้อยก้อยที่ว่ามีปัญหาเนี่ยฮะ มันก็เลย ชนไม่ได้นะครับ วิ่งไม่ได้เท่าไหร่นะครับ ก็เลยเออทำเป็นพ่อไก่ซะ นะครับ ก็เลยยังไงก็เป็นพ่อไก่อยู่แล้วนะครับ ทองคูณ แข้งดีลีลาเด็ดครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ยาวแล้วคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ